สวัสดีครับ กลับมาพบกับอั๋นปฏิพัทธ์ออโต้อีกคลิปหนึ่งแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้อันมีรถกระบะตอนเดียวอีกรุ่นหนึ่งเป็นตัวรุ่นสุดคุ้มเลยก็ว่าได้ครับมาแนะนำแล้วก็รีวิวให้กับคุณลูกค้าได้รับชมกันถ้าเกิดใครเพิ่งเข้ามาดูคลิปนี้เป็นครั้งแรกรบกวนฝากกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งนะครับเป็นกำลังใจกับพวกเราด้วยและก็ได้ได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนการอัปเดตหรือว่าตัวคลิปวิดีโอใหม่ๆนะครับจากร้านรถยนต์มือสองปฏิพัทธ์ออโต้ตรงนี้ต้องขอขอบคุณล่วงหน้าไว้ณที่นี้เลยเรามาเริ่มรับชมตัวรถกันดีกว่าครับ สำหรับคลิปนี้อันพาเจ้า TOYOTA HILUX REVO สองจุดสี่ เจ มือหมุนโรงงานนะครับเป็นตัวรถปี สองพันสิบเจ็ด นะฮะสีขาวเดิมนะครับรถไม่เคยชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมหรือว่าจมน้ำตัดต่อเป็นกฎหมายนะครับอันนี้ไม่มีแน่นอนเรารับประกันในเรื่องตัวคุณภาพถ้าเกิดซื้อไปแล้วพบเจอยินดีรับซื้อคืนเต็มจำนวนนะครับอย่างที่อันบอกนะฮะเป็นตัวชุดสุดคุ้มเนี่ยตรงที่ว่าทุกอย่างเต็มแม็กหมดเต็มกราฟหมดโดยที่ไม่มีตรงไหนว่าไม่ได้ได้หมดทุกอย่างนะครับส่วนของตัวด้านหน้าตอนแรกเนี่ยมันจะเป็นตัวหน้า เอ หนึ่ง นะฮะโมเดลตัว สิบหก สิบเจ็ด แต่คราวนี้เนี่ยเราก็เลยแปลงเป็นตัวปี สองพันยี่สิบ ให้กับคุณลูกค้าแล้วเรียบร้อยเบิกใหม่ทุกชิ้นนะฮะไฟหน้าหลอดฮาโลเจนตัดหมอกอะไรพวกนี้มีมาให้ครบหมดเพราะนั้นตัวชุดด้านหน้าตรงนี้เนี่ยถ้าเกิดเราไปติดตั้งเองเนี่ยโอ้โหเสียเพิ่มเยอะแยะนู่นนี่อะไรพวกนี้ไม่ต้องราคาเดียวทุกอย่างจบเหมือนเดิมนะครับเรามาดูในส่วนของตัวเครื่องยนต์กันต่อครับ สำหรับตัวเครื่องยนต์ สองจุดสี่ ลิตรนะฮะก็จะเป็นตัว สอง จี ดี นะครับเป็นเกียร์ธรรมดาแบบห้า สปีดนะฮะ ตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวก่อนออกจากร้านนะครับอันก็จะมีบริการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเช็คระบบไฟตั้งศูนย์ถ่วงล้อแล้วก็คลีนนิ่งให้กับคุณลูกค้าใหม่อีกหนึ่งรอบนะครับก่อนส่งมอบถึงมือคุณลูกค้าครบครบจบจบภายในร้านเดียวนะฮะเดิมๆแห้งๆนะครับเพราะนั้นตรงนี้รถพร้อมใช้งานทันทีนะครับแล้วก็จดทะเบียนลงเล่มให้แล้วเป็นที่เรียบร้อยด้วยนะครับ ใครสนใจหรือว่าดูเป็นตัวพวกแบบราคาย่อมเยาแบบนี้ไว้อันแนะนำนะฮะตัวปี สิบเจ็ด แบบนี้คุ้มแน่นอนนะครับเรามาดูด้านข้างกันต่อครับ สำหรับในส่วนของตัวด้านข้างเนี่ยคันนี้เราใส่เป็น อาร์ อี สามสิบ นะฮะหน้าเป็นตัวเก้าครึ่งนะครับตรงนี้ก็จะเป็นตัวห้ารูนะฮะข้างหน้านี่ประมาณสามนิ้วสอดนะครับแต่ถ้าเกิดถามว่าจะกดให้ลงจมยิ่งกว่านี้ได้ไหมได้ไม่มีปัญหาอยู่แล้วตรงนี้ขึ้นอยู่ที่ความชอบนะครับแล้วก็ส่วนของตัวไฟเลี้ยวนี่ก็จะอยู่ตรงแก้มข้างนะฮะสีด้านข้างสวยเสมอกันทั่วทั้งคันนะครับเดี๋ยวก่อนออกจากร้านเนี่ยก็จะมีบริการขัดสีเคลือบผิวให้ตรงนี้ไม่ต้องเป็นห่วงนะฮะทั้งภายในแล้วก็ภายนอกเราก็มีการคลีนนิ่งให้ใหม่อยู่แล้วนะครับแล้วก็ส่วนของตัวตู้นะฮะใส่ที่ความสูงสองเมตรสิบนะครับพร้อมกับจดทะเบียนลงเล่มให้แล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับตรงนี้เนี่ยจริงๆเนี่ยถ้าเกิดลูกค้าไม่เอาตู้เนี่ยก็สามารถเลือกเข็มเปลี่ยนเป็นใส่คอกได้นะฮะขึ้นอยู่กันในเรื่องตัวการใช้งานนะครับแล้วก็ส่วนของด้านหลังก็จะเป็นตัวลายเดียวกันนะครับแต่ว่าจะเป็นตัวสิบครึ่งแล้วก็ยางก็จะเป็นตัวสองห้าห้า ห้าสิบ อาร์ สิบแปด เป็นตัวยางหนานะฮะใช้ในเรื่องของตัวสำหรับการบรรทุกได้ดีด้วยนะครับอันนี้คือในส่วนของตัวด้านข้างนะฮะเรามาดูด้านท้ายกันต่อครับ สำหรับตัวฝาท้ายนะครับ ฝาท้ายเดิมครับรถไม่เคยโดนชนท้ายแน่นอนตัวโคมไฟท้ายไฟเลี้ยวไฟเบรกใช้งานได้ตามปกตินะครับแล้วก็ไฟเบรกรุ่นสามนี้ก็จะเป็นแบบ แอล อี ดี โลโก้ทุกอย่างอยู่ครบนะฮะแล้วก็ส่งตัวด้านหลังตู้ก็จะมีตัวฟิล์มกันรอยเส้นกันสะท้อนแสงนะครับไฟเลี้ยวไฟเบรกด้านบนใช้งานได้ตามปกติหมดทุกอย่างนะครับจบภายในอีกหนึ่งคันฮะอันนี้คือในส่วนของตัวด้านนอกนะครับในเรื่องตัวการใช้งานทุกอย่างครบหมดแล้วที่เหลือขึ้นกับการตัดสินใจของพี่ๆแล้วครับถ้าเกิดรถพร้อมแล้วคุณพร้อมที่จะเป็นเจ้าของหรือยังเดี๋ยวเราเข้าไปดูด้านในกันต่อครับสำหรับในส่วนตัวด้านในนะฮะคอนโซลด้านหน้านะครับก็จะมีเป็นตัวแอร์แบ็กหรือว่าถุงลมนิรภัยนะฮะมีให้ครบทุกจุดนะครับแล้วก็เซ็นเซอร์แจ้งเตือนแอร์แบ็กนะฮะสำหรับตัวเครื่องเล่นโฉมนี้นะครับก็จะเป็น ซี ดี วิทยุ เอ็ม พี สาม สามารถเชื่อมต่อหรือว่า connect กับบลูทูธได้นะครับแล้วก็ ยู เอส บี กับ เอ ยู เอ็กซ์ นะฮะสำหรับตัวแปรสำหรับตัวแอร์ก็จะเป็นแบบปรับอนาล็อกเหมือนเดิมนะครับแอร์เย็นเพลงเพราะ standard เลยนะฮะค่อนข้างที่จะใหม่แล้วก็เอี่ยมมากนะครับแล้วก็ส่วนตัวเกียร์เนี่ยก็จะเป็นเกียร์ธรรมดาแบบห้า speed นะครับตรงนี้เนี่ยก็กุญแจก็จะเป็นแบบตัวดอกแบบธรรมดาแต่ว่าสำรองมีให้นะฮะแล้วก็กระจกนะครับตรงนี้เนี่ยอย่างที่ผมบอกในช่วงเริ่มต้นว่ามันจะเป็นตัวมือหมุนแต่ว่าคราวนี้เนี่ยได้มีการเปลี่ยนให้มันเป็นแบบปรับไฟฟ้าแล้วเรียบร้อยแล้วก็ติดฟิล์มของไฮคูให้รอบคันนะครับเพราะนั้นตรงนี้หายห่วงได้เลยครับ ทุกอย่างครบหมดในเรื่องตัวการใช้งานนะเพราะว่าดูแล้วว่าเผื่อบางคนเนี่ยอาจจะวิ่งเข้าหมู่บ้านเยอะนะฮะมันก็ต้องมีการแลกบงแลกบัตรอะไรอย่างนี้ถูกต้องไหมครับเพราะงั้นเนี่ยถ้าเกิดเรามัวมานั่งแต่มือหมุนแบบนี้เนี่ยโหเมื่อยเปล่าๆงั้นเอาเป็นไฟฟ้าแบบนี้ที่สามารถเราให้ได้ดีกว่านี่คืออย่างที่ถือว่าจบนะครับแล้วก็ส่งตัวเบาะนะฮะจะเป็นเบาะหนังสีดำแบบหกสิบต่อสี่สิบนะครับตัวเบาะสวยทำความสะอาดได้ง่ายนะฮะเราดูทั้งในส่วนของตัวด้านในแล้วก็ด้านนอกกันแล้วเป็นที่เรียบร้อยรถคันนี้พร้อมจบจริงๆนะครับถ้าเกิดใครสนใจรีบติดต่อเข้ามาได้เลยส่วนสำหรับในเรื่องตัวเลขไมล์เนี่ยไมล์มันก็จะแตกต่างกันไปสมมุติว่าคันนี้ที่อ่านกำลังทำรีวิวอยู่นะตอนนี้เนี่ยคันนี้ไมล์ เก้าหมื่นห้าพัน โล นะครับมาก่อนได้เลือกก่อนนะครับเดี๋ยวเราไปสู่กันหน้ารถแล้วก็บอกราคาสำหรับคันนี้กันอีกทีหนึ่งไปครับ โอเคครับเรียบร้อยกันอีกหนึ่งคันนะฮะในส่วนของตัว Revo ปี สิบเจ็ด ชุดสุดคุ้มคันนี้นะครับก็ต้องขอฝากพี่ๆแล้วก็คุณลูกค้าที่น่ารักของอันทุกคนไว้ด้วยนะครับถ้าเกิดใครสนใจก็รีบติดต่อเข้ามาได้เลยที่เบอร์ใต้ล่างคลิปวิดีโอนี้หรือว่าจะเป็นตัว ไอ ดี ไลน์ แอดไลน์มาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกันก่อนได้นะครับสุดท้ายก็เป็นในเรื่องตัวราคานะครับสำหรับคันนี้ที่ร้านเราจะตั้งราคาขายอยู่ที่ สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน บาทอันย้ำนะครับ สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน บาทมีเครดิตใช้เงินออกรถ หกพัน บาทจบเลยไม่เก็บเพิ่มไม่บานปลายแน่นอนนะครับแต่ถ้าเกิดไม่มีเครดิตดาวเริ่มต้นอยู่ที่ หกพัน บาทนะครับแต่คราวนี้เนี่ยภายในเดือนพฤศจิกายนเนี่ยนะฮะที่เรากำลังรับชมอยู่ในช่วงต้นเดือนแบบนี้เนี่ยมีโปรโมชั่นดีๆมาแนะนำมานำเสนอให้กับพี่ๆทุกท่านครับนั่นก็คือถ้าเกิดออกรถภายในเดือนนี้ผ่อนอีกทีปีหน้าออกหกสี่ผ่อนหกห้านะครับหรือว่าขับฟรีเก้าสิบวันนะฮะตรงนี้มันคุ้มทั้งคนที่มีเครดิตแล้วก็คนที่ไม่มีเครดิตด้วยเพราะว่าถ้าเกิดคนไม่มีเครดิตเนี่ยเราดาวหรือว่าใช้เงินออกรถภายในเดือนนี้ไปเลยตุ้มเดียวแล้วจบแล้วที่เหลือเราก็ สบายๆไปแค่นั้นเอง และถ้าเกิดไม่เกิน สองหมื่น บาท และได้ตัวรถแบบนี้ในเรื่องของตัวการใช้งานที่มันครบถ้วนเนี่ยยังไงก็มีแต่คำว่าคุ้มกับคุ้มอยู่แล้วครับที่เหลือนะฮะฝากไว้ด้วยนะฮะพี่ๆครับสำหรับในส่วนของตัวคลิปนี้อ่านก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้าฝากกดติดตามเพจปฏิพัทธ์ออโต้นะครับแล้วก็ช่อง YouTube ของเรานะครับเป็นกำลังใจให้กับพวกเรากดไลค์กด Subscribe แล้วเดี๋ยวคลิปหน้ามีรถรุ่นไหนมารีวิวแล้วก็แนะนำให้กับคุณลูกค้าได้รับชมกันอีกนั้นเดี๋ยวเราติดตามดูกันได้เลยคลิปนี้อ่านต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ